ท่านประธานที่เคารพกระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง จะมาขออนุญาตท่านประธานและที่ประชุมในการตอบประเด็น ซึ่งมีการซักถามกันในหลายวาระในวันนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งเป็นนโยบายธงหลักนโยบายหนึ่งของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ผมต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกครับ ในประเด็นแรกเลยนั้นเนี่ยผมมีความจำเป็นจะต้องยืนยันในหลักคิด ในกรอบคิดของตัวนโยบายเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับพี่น้องประชาชน ในหลักคิดของมันนั้นเนี่ยนะครับต้องเรียนด้วยความเคารพว่าไม่ใช่เรื่องของกระบวนการได้มาซึ่งคะแนนเสียงระหว่างการเลือกตั้ง แต่เราเนี่ยได้เห็นแล้วว่า สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีนโยบายสักนโยบายหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก ซึ่งโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเนี่ยหลักคิดสำคัญก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจไปที่ชุมชนทั่วทุกภูมิภาค ด้วยกลไกที่ใช้บล็อกเชนซึ่งจะสามารถทำให้เราเขียน contract ของบล็อกเชนเพื่อที่จะกำหนดกรอบในการที่จะสามารถใช้จ่ายเงินที่อยู่ในกระเป๋าดิจิทัลได้ เพราะฉะนั้นหลักคิดของนโยบายนี้ในประเด็นแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่ในจุดใดของประเทศก็ตาม หลักคิดที่สองของนโยบายนี้ต้องเรียนต่อเพื่อนสมาชิกว่า เป็นหลักคิดในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ของเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศไทย เพื่อที่ให้ประชาชนคนไทยทุกคนนั้น ในอนาคตจะสามารถได้มีกระเป๋าเงินอยู่2กระเป๋าครับ 1คือกระเป๋าเงินสดที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน 2คือกระเป๋าเงินดิจิทัลซึ่งจะสามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานนี้รองรับจนกระทั่งประเทศไทยเนี่ยสามารถเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกได้ เป็นโอกาสซึ่งกำลังจะมาถึงและเราจะต้องคว้าให้ได้ผ่านโครงการนี้